โอเค สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ วันนี้เราก็มาคุยกัน นะ มาคุยกันอีก คลิปหนึ่งนะ อันนี้ก็ คือผมก็มี อันนี้ผมเช่ามา พระเขาเรียกว่าพระพิมพ์เนี้ย พระ25 ศตวรรษ นี่ก็เช่ามาจากโอ้น่าจะ20 ปีแล้ว นะ เกือบ20 ปีอะ ผมเช่ามา10,000ผมจำได้เขาบอกว่าเป็นเนื้อเงิน แต่ตอนนั้นเราก็ดูภาพไม่เป็นหรอก แต่ดูได้พิมพ์ นะ แล้วก็เก็บทิ้งไว้ ดูพิมพ์แล้วมันเป็น25 พุทธศตวรรษ นะ เพราะว่าอะไร คือเวลาเราไปอ่านเจอในตำรับตำราหรือว่า ในหนังสือพระสมัยก่อนมันจะมีหนังสือพระโอ้โหหลายสำนักเยอะแยะไปหมด ถ้าเราไปเดินแผงตามแผงหนังสือนะ เพื่อนๆนะ ยุค 90 น่ะว่า เวลาเราเดินไปตามแผงพระแผงหนังสือจะเจอหนังสือพระนี่หลายหลายสำนักเยอะแยะไปหมด ผมก็คนหนึ่งแหละเป็นคนที่เสพสื่อพวกนี้ผมชอบไง แต่ผมไม่มีพระเครื่องหรอก ตอนนั้นผมยังไม่ได้เก็บพระเครื่องไม่มีพระอะไรมากมายหรอก มีก็มีคนเอามาให้ก็เก็บแล้วก็ไม่ได้ใส่ไม่ได้สนใจอะไรมากนะ เพราะเรายังเป็นวัยรุ่นอยู่อายุเรา20 กว่า30อย่างเงี้ย20 กว่า นะครับ ก็ทำงานก็ไม่ได้ใส่ใจไอ้เรื่องวันนี้กินแต่เหล้ากับเที่ยวผู้หญิงอ่ะกินเหล้าเมาสนุกสนานไปวันๆไม่ได้สนใจแต่เห็นพระเนี่ยเห็น ในหนังสือแต่เป็นคน หนึ่งแหละเป็นคนชอบพระเครื่องอยู่แล้ว นะบางทีมีก็เอาไปปล่อยขายเยอะแยะไปหมดเลยมีบางทีไม่รู้หรอกดีไม่ดีก็ไปปล่อยใส่ท่าพระจันทร์ เฮ้ยผมก็บอกว่าเฮ้ยพระพวกนี้มัน มีราคาดิเอาไปปล่อยแล้วได้ตังค์ ไปซื้อเหล้ากินไงสมัยก่อน พอเห็นพระเฮ้ยไม่รู้หรอกว่าเขาเล่นกันมีมูลค่าโอ้ถ้าเก็บป่านนี้นะผมมีของดีๆเยอะเลยอ่ะผมนี่นะผมเห็นนะแบบ แต่ยังเสียดายเลยแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกอย่าไปเสียดายมันนะคิดไปคิดมาก็คือมันเป็นวัยของเราอ่ะมันเป็นช่วงวัยหนึ่งของชีวิตเนี่ย เราไม่คิดถึงว่าวันข้างหน้าพรุ่งนี้มันจะมีราคาและมันสามารถที่จะ ช่วยชีวิตเราได้นะในยามเราลำบากอะไรอย่างเงี้ยพอมีก็ไปปล่อยขาย1,000 2,000 3,000แต่จริงๆแล้วพระเขามีราคาที่สูงกว่าแต่เราดูไม่เป็นไงเราไม่รู้เราเห็นว่ามันมีในหนังสือเราก็หยิบไปแล้วเขาก็บอกไปท่าพระจันทร์ บางคนก็ดีไงบอกไอ้น้องเอาเท่าไหร่เอาอย่างนี้เอาเท่านี้พี่ให้เท่านี้ โอ้โหเงินจะก่อนเงินหลักพันก็เมื่อ20-30 ปีก่อนมันไม่น้อยนี่ เพื่อนๆนะกินเหล้าขวดแล้วไม่กี่บาทเนี่ยจะคิดเอาดีอะนะ สนุกได้เงินมาก็ไปเที่ยวเนี่ยครับนี่คือสิ่งที่มันมามองในแง่ของ ทำไมคนที่เขารวยนะเซียนใหญ่ๆที่เขามีต่างเพราะเขาเล่นพระพวกนี้เขาเล่นตั้งแต่เด็กๆเขาเป็นตั้งแต่เดินตลาดพระ พอเล่นนะเขาไม่ขายไงเขามีเงินเขาเก็บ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 ขายบ้างบางอันบางองค์ก็เก็บบางองค์ก็ขาย แต่เราเนี่ยมันไม่รู้ไงเพราะเราไม่ได้อยู่วงการเราเห็นพอไปดูในหนังสือพอมันเฮ้ยเรามีแบบนี้เว้ยเคยเห็นไปดูที่บ้านมี ที่ห้องมีไปขายได้เงินมากินเหล้า นะ ผมว่าหลายๆคนก็เป็นเหมือนผมที่เข้ามาดูคลิปผมมันต้องมีแบบนี้บ้าง นะครับแต่วันนี้ผมมีเนี่ยเห็นไหม พระรุ่นหนึ่งเนี่ยคือรุ่นเนี้ย ผมเห็นเยอะมากสมัยตอนที่ผมยัง ทำงานแบงก์อยู่นะ แถวเยาวราชนะ ผมเห็นพ่อค้าเอามาวางหลายพระโอ้โหแต่เราดูไม่เป็นไง องค์ละเท่าไหร่หรือไม่องค์ละ200 100กว่าบาท200 300เนี่ยบางทียังไม่ถึง150 บาท60 บาท นะครับแต่พอมาศึกษาพอมารู้พอมามีอะไรพวกเนี้ย นะ พอเราเริ่ม มีอายุมากขึ้นนะถึงขนาดว่าผมมาเอาจริงตั้งใจจริงๆก็เมื่อตอนผม50 กว่าแล้ว นะครับที่มาศึกษาแล้วก็มาสืบข้อมูลมาค้นมาอะไรอย่างเงี้ยไปหยิบตำราเก่าๆมาดูผมซื้อหนังสือพระเยอะมากผมซื้อบางทีวันหนึ่งผมซื้อวันละเล่มเดือนหนึ่งผมซื้อเป็นสิบสิบเล่ม2 วัน 3 วันซื้อทีหรือว่าไปเจอก็ซื้อแล้วไม่ได้ซื้อ เล่มเดียวนะซื้อหลายสำนักด้วย คุณเชื่อไหม ซื้อหลายสำนักซื้อหลายสำนักพิมพ์ที่พิมพ์ซื้อหมดเห็นภาพที่สวยไม่ได้ชอบ เพื่อตัวเองจะมี นะไปดูตำราเผื่อตัวเองเลยก็ เฮ้ย นะครับ ก็พยายามอย่างเงี้ยแต่นี้ก็พอมีคนมา มีกำลังซื้อหน่อยมีคนมาเช่าเอ้ยมีคนมาปล่อยก็ซื้อซื้อซื้อนะครับหรือว่ามีคนให้ไปเหมาก็เหมาแต่ดูไม่เป็นนะตอนนั้นนะก็เก็บก่อน เก็บทิ้งไอ้เก็บไว้เก็บไว้จนกระทั่งวันเนี้ยนะปัจจุบันเนี่ย เราเริ่มเราก็ไม่มีได้ทำงานแล้วเรามีเวลาเราก็ไปนั่งค้นดูเรามีอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ นะครับ ก็มาจัดระเบียบนะว่ารุ่นนี้เป็นอย่างนี้รุ่นนี้รุ่นนี้เขาเล่นกันมีราคาเนี่ยไอ้รุ่นนี้เขาเรียกว่ารุ่นแรกไอ้รุ่นแรกก็คัดออกไปก่อน อันรุ่นที่เป็นเนื้อเงินนะเนื้อที่มันมีมูลค่าก็เอาออกไปก่อน นะครับ ก็แยกนี้ก็จำแนกประเภทอะไรเป็นเครื่องรางอะไรเป็นนะเขาเรียกเครื่องรางอะไรเป็นพระเครื่องเป็นพระเนื้อดินเนื้อผงเนื้อชินอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปศึกษาโอ้โหก็จะรู้เรื่องพอที่จะเป็น นะเป็นแนวทางที่จะมาบอกกล่าวเพื่อนได้ก็ใช้เวลานะหลายปีนะเพื่อนๆไม่ใช่แบบว่า วันสองวันเดือนสองเดือนนะปีหนึ่งสองปีโอ้โห ผมดูแล้วดูอีกดูคิดแล้วคิดอีกอ่ะดูแล้วก็ เก็บแล้วก็ดูมีเวลาคือวันหนึ่งผมต้องใช้เวลาอยู่กับพระเครื่องในวันหนึ่งอ่ะหลายชั่วโมงอ่ะผมก็นั่งดูไป คือดีว่าผมมีพระเครื่องหลายแบบ หลายสำนักหลายครูบาอาจารย์ นะครับก็เลย ได้เห็นได้ดูมีว่ารุ่นนี้เราพอมีไปดูที่ในไอ้สมุดเล่มเก็บพระเหรียญ อ้าวมีนะไอ้อย่างเงี้ยนะครับวิธีการสะสมโอ้ยเป็นรุ่นหนึ่งด้วยรุ่นนี้อายุ รุ่นนี้เป็นพระกุอะไรอย่างงี้ ทีก็ไปเจอเพื่อนฝูงเขาเหมามาเหมามาคัดนะมาดูซิว่ามันมีพระอะไรบ้างคัดออกคัดเข้าอะไรอย่างเงี้ย นะครับเนี่ยครับนี่คือการเรียนรู้ไงเพื่อนๆเราเรียนรู้เราศึกษาเราก็จะมีความรู้เพิ่มพูนขึ้นไม่มีเสียเวลาไม่มีจำกัดอายุหรอก นะ เรามีเวลาเราก็ดูไปดีกว่าเราไปทำอย่างอื่น นะครับดีกว่าเราไปทำอย่างอื่นที่มันไม่เกิดประโยชน์ถ้าเรามีงานประจำมีอะไรทำประจำก็ไปทำไปเสร็จว่างๆก็มาดูพระเครื่องมาดูไลฟ์อย่างเงี้ยมาดูคลิปนะนั่งดูผมดูวันบางทีผมดูหลายคน หลายสิบคนน่ะทำคลิปน่ะดูดูทุกคนน่ะเขาทำอย่างนี้แล้วก็มาคิดตามว่ามันเป็นยังไงของเราก็หยิบของเรามาเทียบมาดู นะครับ โอเควันนี้ผมมี นะ แล้วผมมีพระ เขาเรียกว่าอะไร25พุทธศตวรรษ นะครับเป็นเนื้อเงินนะ ตอนแรกนี่ก็คิดว่ามันเนื้อเงินเขาบอกไม่มีเข็มแต่จริงอันนี้มันไม่ใช่เข็มนะเพื่อนๆผมก็ไปนั่งดูนะมันเป็นเหมือนกับรอยปั๊มอ่ะเห็นไหมเห็นไหม อย่างเงี้ย ตอนแรกคิดว่ามันเป็นเข็มไงแต่เข็มมันไม่ใช่เข็มแบบนี้ นะเข็มที่เป็น เขาเรียกว่า เป็นสิ่งเป็นที่ถูกอ่ะอันนี้มันไม่ใช่เขาเรียกว่ามันเหมือนรอยปั๊มอ่ะรอยกระแทกปั๊มเห็นไหม เนี่ย มันจะเป็นเส้นๆอย่างเงี้ยเพื่อนเห็นไหมมันเกิดจากบล็อกมันไง เกิดจากปะเกิดว่าเกิดจากบล็อกหรือว่าเกิดจากการกระแทกผมไม่รู้นะเห็นไหมนะเส้นอย่างเงี้ยนะ ตอนแรกก็คิดว่าเอ้ยมันเป็นเข็มไม่ตรงพิมพ์ เพราะว่าพระเนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อนาคเนื้อจะไม่มีเข็ม นะ แต่ถ้าเมื่อไหร่มีเข็มปุ๊บ ไม่ใช่ละผิดพิมพ์แต่พอมานั่ง พิจารณาแล้วก็ดูโอ้นี่มันเข็มมันไม่ใช่เข็มนี่หว่าเห็นไหม มันเหมือนเป็นรอยกระแทกไงรอยปั๊มหรือรอยในพิมพ์อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยหยิบมาพิจารณาให้เพื่อนๆช่วยกันดู เพื่อนๆดูนะเบื้องต้นน่ะเราก็ดู พระเนี่ย มันเป็นเนื้อเงิน เนื้อเงินก็โอเคละเป็นวัตถุที่บอกว่าอะไรอ่ะ ที่มัน มีค่านะ ถูกไหมครับสองก็มาดูว่าตำแหน่งที่เขาบอกปลายนะปลายมันต้องแบบมีอะไรอ่ะ มันเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรนะปลายมันมี ไอ้นี่ลงอ่ะฮะเห็นไหม เฮ้ยมันดูพิจารณาของเราว่ะมันก็เป็นไปตามที่ตำรานะที่หนังสือที่เขาบอกอ่ะ นะครับเห็นไหมมันจะชิดลงอย่างเงี้ย นะนี่คือปลายของ เขาเรียกไงปลายของเหรียญฮะเห็นไหม ต่อมาครับเราก็ดูอะไรผมก็มานักสังเกตเอาเขาบอกว่ามีปุ่มตรงนี้2 ขีดมีอีก เพื่อนดูดิ เห็นไหม ฮะฮะ ฮะคือ ตำแหน่งเนี้ย เห็นไหมครับเนี่ยตำแหน่งเนี้ย2 ขีด ตรงกับของครูบาอาจารย์ของคนที่เขาทำคลิปอีก บางคนบอกดูเนี้ยมีความคมคมไหมคมไหมดูเพื่อนๆดูนะนี่ช่วยกันดูเพื่อนแท้เก๊ผมไม่ได้ นะผมไม่ได้บอกว่าของผมมันต้องอย่างนี้อย่างนี้นะแท้ไม่แท้ไม่เป็นไรแต่ให้เพื่อนดูว่าถ้ามันดีมันก็ถือว่าเราโชคดีเราซื้อมาแล้วเราเฮ้ยเราก็ไม่ขาดทุนไง เนี่ย นะครับคือผมดูพระผมก็ดูแต่แบบมันมีตามที่ครูบานะ ไอ้เงี้ยเขาต้องคมเห็นไหม มีขีดสี่เส้นอะไรอย่างเงี้ยไหม บางอาจารย์บอกว่าตรงนี้ต้องเป็นตัวยูนะฝ่ามือเห็นไหม นะเพื่อนๆดู นะ คือมันได้หมดอะนะครับ ความคม เห็นไหมครับเพื่อนดูดิ นะช่วยกันพิจารณาเพื่อนๆไม่ใช่ว่าเอ้ยผมมันต้อง คือเพื่อนดูกับผมมันก็ไม่ได้ต่างกันนะเห็นไหม ความตึงผิว นะครับ ความตึงของผิวนะครับ ความคมชัด นะการปั๊มเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเพื่อนๆดู นะ การตัดเห็นไหมตัดหยาบๆหน่อย ฮะเห็นไหม ตัดหยาบๆนะฮะ ครับ นะครับเพื่อนนะช่วยกันพิจารณาร่วมกัน แท้เก๊ไม่ได้เป็นสาระแต่ผมอยากรู้เว้ย นะ ของผมมันเป็นอย่างเงี้ย นะเพื่อนดู นะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆพิจารณาร่วมกัน เนี่ยครับ ฮะ เห็นไหม เนี่ยเพื่อนดูเห็นไหมครับโอเคเนี่ยเพื่อนๆพลิกไปพลิกมาให้ดูแล้ว นะครับ คือเราดูรูปแบบรูปลักษณ์แล้วก็มันก็ เรียบร้อยดีนะ งานเขาก็ตำหนิทุกอย่างมันก็พอมีมันมีตามที่ครูบาอาจารย์บอกการปั๊มการอะไรอย่างเงี้ยการกระแทกมีเส้นรัศมี หน้าหลังอะไรอย่างเงี้ย นะพื้นเป็นแอ่งกระทะอะไรความคมชัดอะไรเงี้ย นะครับก็ฝากไว้เพื่อนๆเก๊แท้ยังไงมันเป็นเรื่องที่ทุกคนนะพิจารณา ถ้าท่านได้มีข้อคิดเห็นอะไรให้ดีๆท่านจะแนะนำก็บอกนะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม สำหรับคลิปนี้ก็เอาเพียงเท่านี้ มาแนะนำกันนี้พระดีมากเลยนะ25แต่ว่าทุกคนคงทราบแล้วแหละว่าดียังไงเพราะว่าเป็นพระที่ มีการปลุกเสกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย แล้วก็ใครนำไปใช้ก็มีประสบการณ์นะครับมีทั้งเป็นพระที่ดี พิธีใหญ่ที่ผมบอกการเก็บพระดีพิธีใหญ่เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินมีคนสร้าง นะเกจิปลุกเสกสองเป็นเนื้อโลหะที่มันมีมูลค่านี้เป็นเนื้อเงิน ถูกไหมเนี่ยเข้าเกณฑ์ที่เราควรจะเก็บพระ นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมเอาไว้ดูคลิปหน้าต่อไปนะสวัสดีครับ